ohowowgood ธนาคารสินค้า โอโห AI ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ โซล่าเซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ โซล่าเซลล์ หรือเซลล์แสงอาทิตย์ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนพลังงานแสงจากแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ผ่านกระบวนการทางไฟฟ้าเคมี ที่เรียกว่า Photovoltaic Effect หลักการทำงานของโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์จะประกอบด้วยสารกึ่งตัวนำ เช่น ซิลิคอน ทำหน้าที่ดูดซับแสงอาทิตย์ แล้วเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นไฟฟ้า เมื่อแสงตกกระทบกับโซลาร์เซลล์ อิเล็กตรอนในวัสดุกึ่งตัวนำจะถูกกระตุ้นให้เคลื่อนที่ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าแปลงไฟฟ้าให้ใช้งานได้ กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งต้องใช้อินเวอร์เตอร์ เพื่อแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้ โซลาร์เซลล์เป็นเทคโนโลยีพลังงานสะอาด ที่ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะมีข้อดีหลายอย่าง เช่น 1. ผลิตพลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ไม่มีวันหมด เพราะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์ 3. ติดตั้งและบำรุงรักษาได้ง่าย 4. เพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน บ้านและอาคาร 5. ลดอุณหภูมิได้ 1-2 องศาเซลเซียสสำหรับชั้นล่างที่อยู่ติดกับหลังคาที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ 6. ขายไฟฟ้าคืนการไฟฟ้า หากผลิตไฟฟ้าเกินจากที่ใช้ เงื่อนไขและรายละเอียดขึ้นอยู่กับการไฟฟ้า 7. ลดค่าไฟฟ้าฐานได้ในระยะยาว ซึ่งน่าจะเป็นหัวข้อที่สำคัญ ของการตัดสินใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ ในรายละเอียดดังนี้ 1. ลดค่าไฟฟ้าฐานโดยตรง 2. ลดค่า VAT ของการไฟฟ้า 3. ลดค่า FT ที่ย่อมาจากคำว่า Float Time หรือค่าไฟฟ้าผันแปรของการไฟฟ้า 4. ลดค่า Demand Charge Demand Charge คือค่าความต้องการพลังงานไฟฟ้า ที่ภาครัฐเรียกเก็บสำหรับการรักษาการจ่ายไฟฟ้าให้ต่อเนื่อง โดยคิดจากค่ากำลังไฟฟ้าเฉลี่ยใน 15 นาทีที่สูงสุดในรอบเดือน ohowowgood ธนาคารสินค้า สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือสินค้าอื่นๆ ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ